เออนี่สตังค์ช่วงนี้เบื่อๆนะไปหาอะไรเล่นสนุกสนุกดีกว่าไหม เออเออช่วงนี้ก็เบื่อเหมือนกันนะไปดิ
ไป
ต้อง เดิน
ไอ้มะปางไม่มาโรงเรียนอีกละ
ใช่ใช่ช่วงนี้นะ งานก็เยอะนอนก็น้อย
เออใช่ ตาจะเป็นหมีแพนด้าอยู่ละ ต้องหมดละ
นี่แกมาทิ้งขยะอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าลูกพี่ฉันมาเห็นนะ แกได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแน่
ก็เราจะทำไมอ่ะขี้เกียจอ่ะ
เอาไปทิ้งซะ
โอ๊ยเอาไปทิ้งเองก็ได้ เออทิ้งขยะก็ดีเหมือนกันนะโรงเรียนจะได้สะอาดว่าไหม
โอ๊ยเมื่อยขาละไปหาที่นั่งกันดีกว่าไหม
นั่งตรงนู้นก่อนไหม
โอเคปะ
โอเคปะ
โอ๊ยจะพักเที่ยงละปล่อยผมดีกว่า
เฮ้ยผมสวยนะเนี่ย
เออ แล้วพักเที่ยงนี้จะกินอะไรดีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ปล่อยผมเหรอจ๊ะ สมน้ำหน้าทำตัวเอง ไม่น่าเลย
อืม วันต่อมา
เออเมื่อวานนี้เองไม่มาวันนี้ไอ้แก้มก็ไม่มาอีกเออแล้วเมื่อวานเนี้ยนะพูดเหมือนเชี่ยวสองคนนั้นที่มันอยู่ห้องเดียวกันกับเราเลยอ่ะมันให้เขากับไอ้แก้มอ่ะยืนขาเดียวอีกแล้วโคตรน่าเบื่อเลย
จริงดิแต่ว่านะทำจริงๆเหรอ
เออใช่แต่สี่จริงจริงมาก ถ้าไม่เชื่อนะงั้นเราลองกินขนมแล้วทิ้งไว้ตรงนี้ดูดิว่ามันจะโผล่มาไหม
โอเค
งั้นเราก็ลองทิ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันดูดิพวกมันจะโผล่มา
ถังขยะก็อยู่ตรงนี้ ทำไมพวกคุณไม่หยิบเอามาทิ้ง
อีกละ ขา คิดว่าจะรอดซะแล้วสุดท้ายก็โดนยืนขาเดียวอีกละ
โอ้ยปวดขาเหมือนกัน
โอ้ยจะสอบอีกแล้ว โอ้ยจะสอบอยู่แล้วไม่อยากสอบเลยเฮ้ยแอบจดโพยเข้าห้องสอบกันปะเอาดีจะได้ไม่ตก สอบตกแน่เลย จะแอบจดโพยก็ไม่ได้ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางก็โดนยืนขาเดียว เล่นโทรศัพท์ในห้องก็โดนยืนขาเดียว ปล่อยผมก็โดนยืนขาเดียว
ไม่เป็นไรนะดีม เขาว่าพวกนั้นก็ทำถูก
ใช่ที่มาฟังพูดอ่ะโคตรถูกเลยรู้ปะที่วันนี้เองทิ้งขยะและแอบจดโพยอ่ะแม่งหนักมากเลยนะเว้ยแล้วเมื่อวานอ่ะเองยังปล่อยผมการอะไรก็ไม่รู้และที่สำคัญนะทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางโคตรไม่มีระเบียบวินัยเนี่ยแค่จดโพยเข้าห้องอ่ะรู้ไหมมันผิดแค่ไหนทุจริตก็ไม่พอแถมไม่มีความซื่อสัตย์ในตัวเองอีก คุณก็เป็นคนดีได้ถ้ามีความซื่อสัตย์อดทนสุจริตเอ้า ไม่เกี่ยวนี่หว่า ตอนนี้ก็พอเนาะอายะ จบบริบู
จบบริบู รณ์
รณ์
อันเดอร์ ไอ้ยังเรายืนขาเดียว
จะยิ้มดิ โอ้ยแล้วถ้ากดก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่าลืม
ไอ้บ้า
โซสาพ่อมึงดิ
ต้องแข่ง
นี่นะคะผมได้
โอ๊ยจะพักเที่ยงแล้วปล่อยผมดีกว่า
โอ้ยยังติด
เริ่ม
เฮ้ยแกไม่พูดละ
เออทิ้งขยะก็ดีเหมือนกันนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยจะสอบอีกแล้ว
ขอโทษค่ะพี่
จริง พอยัง อะไรนะ
เอาใหม่เร็วหนึ่ง หนึ่งสองสาม
อะไรนะ จะแอบจดโพย
เฮ้ย